สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่เมือไฮ่เมือนาเนาะ ก็สบายดีเนาะ หรือว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทย พ่อแม่พี่น้องชาวอีสาน หรือว่าทางต่างประเทศ สาวบิวก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีทุกๆ ท่านเนาะ ก็สบายดียามแลงๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็อยู่เมือไฮ่เมือนาเนาะ หลายๆ คนเพิ่นก็คอมเมนต์มาหั้นแหละว่าให้สาวบิวอันถ่ายเถียงนาให้เบิ่งแหน่ อัปเดตเถียงนาให้เบิ่งแหน่ บ่ได้เห็นแต่โดนแล้ว บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็อยู่เมือไฮ่เมือนาเนาะ ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งสวนผักที่ปีกายนี่แหละพี่น้อง ที่สาวบิวปลูกเนาะ ว่าใหญ่ส่ำใดแหละพี่น้อง โอเค เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ ตอนนี้ก็สิเป็นบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็รู้สึกว่าสิเย็นๆ เนาะ หนาวเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นต้นกกกล้วยเฮาพี่น้อง ก็ใหญ่แล้วแหละ อีพ่อปลูกเนาะพี่น้อง ก็สิเป็นได แล้วก็เอารถไถพี่น้อง ไดเฮาก็บ่ได้มีไผพาดอกพี่น้อง เอารถไถไดเอาเนาะ อันนี้ก็สิเป็นสวนเฮาก็สิฮกๆ แน่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาก็ยังบ่ทันได้ให้รถเพิ่นมาไถเนาะ มาไถให้กลบดินให้มันหญ้าตายหั้นแหละพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายเถียงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เถียงนาเฮาก่อน ว่าเฮาก็บ่ได้ขึ้นไปดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอีพ่อลาวอันแบบขึ้นส่วนโตเพิ่น มันก็สิฮกๆ แน่พี่น้องเอ้ย ก็เดี๋ยวสิให้เบิ่งเลยเนาะ ให้เบิ่งเถียงนาก่อน เดี๋ยวสาวบิวก็สิพาไปเลาะเบิ่งต้นมะม่วงเฮาว่าเป็นแนวใด ดีพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเถียงนาเฮาเนาะ กะบ่ได้ สาวบิวกะมาก็บ่ได้ขึ้นเถียงดอกพี่น้อง ก็สิอยู่ตารางเนาะ นั่งหลิ้นอยู่แถวอันฮ่มเถียงหั้นแหละ เพราะว่าอีพ่อลาวบ่ได้ให้อัน ลาวอันมัดดีหั้นแหละพี่น้อง แบบคนแต่กี้เว้าง่ายๆ พี่น้องเออ แบบบ่อยาก <laughs> ให้ไผขึ้นหั้นแหละ เว้าง่ายๆ ก็ได้แบบว่าข้าวน้ำลาวก็อยู่เทิงพี่น้อง ข้าวอันนาโคกเฮาก็เป็นบางส่วน เฮาก็บ่ได้เอาเมือเนาะ เอาไว้อยู่นา เอ้ย อีพ่อลาวบ่อยู่ ลาวก็มัดอีหยังไว้สำมะปิหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เถียงนาข่อยอันนี้ก็ได้ ก็สิประมาณนี้เนาะ ก็บ่ได้เกาะบ่ได้ต่อเติมอีหยังเนาะ ก็มีแต่ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ค่อยได้ออกมานาเนาะ หลังจากที่เฮาก็ได้เฮ็ดบ้าน สร้างบ้านหั้นแหละพี่น้อง เฮ็ดเฮือนหั้นแหละ แต่ก็บ่ได้ค่อยออกมานาเนาะ มีแต่อีพ่อลาวออกมา นอนอยู่นา ลาวก็บ่ได้เข้าบ้านดอก เป็ดข่อย อันนี้ก็สิเป็นแท็งน้ำพี่น้อง แท็งน้ำที่เฮาเฮ็ดไว้ปีนั่นแหละเนาะ ปีกายนี่หั้นแหละ นี่เด้นี่ ก็ไดน้ำไว้นี่พี่น้อง ไดน้ำไว้ให้อีพ่อเนาะนี่ ได้น้ำไว้ให้อีพ่อ บางทีเพิ่นก็ได้ไว้เองเพิ่นพี่น้องแล้วก็สิอันมีสายเนาะ ก็บ่ได้หิ้วบ่ได้อันนั้นหยังดอกมีแต่เฮากะ เป่งเป่งเป่งแล้วก็ปะไว้ให้แหละพี่น้องปะไว้ให้มันอันนั้นเองมันเนาะ สวนก็อยากสีโคกแน่พี่น้องเอ้ย นี่ต้นมะนาวต้นมะขี้หูดอันนี้ต้นมะนาวตัวนี้พี่น้องนี่ ก็ใหญ่อยู่เด้นี่ ใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยปลูกต้นมะนาวก็อยู่ ต้นมะขี้หูดก็มีพี่น้องมีซ้ำ มะปีที่เฮาปลูกหั่นแหละเนาะแต่มันก็อยากหกแน่เพราะว่า ยังบ่ได้ให้บ่าวจำพรเพิ่น เอาจักรมาตัด นี่ต้นมะม่วงเฮาอันนี้ก็ได้ ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยก็สิหกๆแน่เนาะ ต้นก็ใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยผู้ ใหญ่แล้วมีหมอนนำ มานอนเย็นนี่ <laughs> มีหมอนนำพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สิเป็นต้น มะฮุ่งเฮาเนาะ เดหมากกระดกพอสมควรได้พี่น้องเอ้ย นี่ กระปุกพอได้ตำหั่นแหละ บรรยากาศยามแลงๆอยู่ไร่อยู่นาพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ทันได้เข้าเมือเนาะ นี่ ก็หลายๆท่านเพิ่นให้สบิวถ่ายให้เบิ่งแหน่เป็นจั่งใดบรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาบ่ได้เห็นดนแล้วเพิ่นว่าเนาะ กะมื้อนี้ก็สิมาอันถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ก็อยากซี66เนี่ยพี่น้องเอ้ยยามแลงผู้ใดก็แบบ เข้าบ้านเบิดหั้นแหละเนาะ อยู่ไร่อยู่นาก็สิเงียบๆแหน่พี่น้อง ต้นอันนี้ก็ มันก็อยากหกแหน่ยังบ่ทันได้ให้เพิ่นมาดุดออกให้ กก อันนั้นข่อยก็ได้หลายได้พี่น้องเอ้ยกกมะคุงค่ะ เถียงนาก็สิประมาณนั้นพี่น้องเอ้ย แถวนี้บ่มีคนอยู่หรอกเพราะว่าเพิ่นอันเข้านอนบ้านเบิดหลังจากที่ว่าเก็บเกี่ยวข้าวแล้วหั้นแหละ ถ้าเพิ่นสิมานอนอีกทีหนึ่งกะพู้นแหละตอนอันเพิ่นสิลงนาพี่น้องลงนาใหม่พู้นแหละ เพิ่นก็สิพากันออกมานอนไร่นอนนาก็สิเสียงแซวๆนั่นแหละ ก็คือเห็นแต่แต่ละปีหั้นแหละเนาะ แต่ละปีกะ เพิ่นก็สิอัน เถียงไผเถียงมันคือกันหั้นแหละ นี่ โอ้ต้น ยังได้เห็ดหักเลย นี่พี่น้องมีแนวเห็ดหักแล้วเนาะ บักนาวแต่ว่าตัวนี้ ใบมักนาวตัวนี้ พูนก็มาขี้หูดงามอะไรนี่ นี่ต้นนี้งามอะไรพี่น้อง นี่ กำลังเขียวเนาะ เฮาก็อ้อมตะนางรอบๆเบิดหั่นแหละพี่น้องเอ้ยแถวนี้ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเด้พี่น้องเอ้ย ก็สิได้เมือแหละ สาวบิวก็สิเมือค้างวัดเขาให้อีพ่อ จักหน่อยลาวเพิ่นออกมาเนาะ ป้อ ลูกกล้วยป่งพี่น้อง นี่มันแตกนี่ ซ้อนๆ กันเนาะ ป้อ เป็ดไก่กะแผ่นี่ได้พี่น้องเอ้ย ผู้ ไก่แม่หนึ่งมันก็ผู้ หลังหยาบๆ ผู้ แม่หนึ่งก็ได้บักกะหลายเนาะ เถียงนานี่ก็ได้พี่น้อง ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย หลอดไฟกะ อันนั้นซื้ออันนั้นหลอดไฟอันสากเอาละให้อีพ่อเลย เวลาเพิ่นเปิดกลางคืนเนาะ ให้เขานอนบ้านแล้วก็บ่เข้าพี่น้อง อยู่มานานี่แหละแล้วอะ บรรยากาศก็ดีเด้อ สีครึ้มๆ พี่น้อง คือฝนสิตกนี่แหละเนาะ รถไถเฮากะปะตากแดดตากฝนอยู่นี่ละ เพราะว่าประจำการพี่น้อง ประจำการก็คืออันไว้ได้น้ำ ต้นมะเขือ จังนั้นก็ยามฮอดยามไฮ่ยามนาเลยพี่น้องเอ้ย ก็ลงไฮ่ลงนาคือเก่าเนาะ มนุษย์มนาเฮาก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง เด้ สวนข่อยก็สิฮกๆ แน่เด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าให้เพิ่นมาอันไถให้ เพิ่นยังบ่ว่างดอก นี่ ไดข่อยกะ ข่อยเจาะอันฮูใหญ่พี่น้อง เจาะฮูใหญ่แล้วกะฮูใหญ่เตอะ เจาะฮูใหญ่หากว่าได้ใส่ไดจรวดพี่น้องเอ้ย ใส่ไดปั่นเอาสิเนาะ ถ้ามีไฟฟ้ายังว่าเสียบอันนั้นเลย อันนี้บัดเอารถไถประจำการไว้อยู่นี่ บัดน้ำเบิดแล้วก็ไดไว้ให้อีพ่อหดผักหดหญ้าลาวหั้นแหละ นี่ ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮาบ่ได้ปลูกอีหยังหลายปีนี้ เพราะว่ามันแห้งแล้ง พู้นสาวบิวปลูกอันหมากโมหมากแตงก็ปลูกไว้อยู่อันหนองใหม่พู้นแหละ ก็กินห่วงหมดเลยพี่น้อง หมากโมก็เนาะ ก็คือเห็นหั้นแหละ กินจนเบิดแหละ <laughs> ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องออกเมือนา ออกเมือบ้านพู้นแหละ บัดนี้เข้าบ้านพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วได้นี่เนาะ ตะเว็นก็สิตกดินแล้วพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้กะสาวบิวก็ได้อัปเดต หรือว่าถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเถียงนาเฮาหั้นแหละเนาะ แล้วก็นาเฮาว่ามีหยังแหน่หั้นแหละพี่น้อง ว่าบ่ได้เห็นโดนแล้ว เพิ่นให้สาวบิวอันถ่ายให้เบิ่งเนาะ ก็โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวบิวก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจสาวบิวไปแหละท่านผู้ชม สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง